เมื่อเร็วๆนี้ สมาพันธ์อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลจีนเปิดเผยว่า อุตสาหกรรมเครื่องจักรของจีนมีผลการดำเนินงานที่มั่นคงและเป็นบวกในช่วงครึ่งปีแรก โดยการผลิตและยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจาก CMIF หรือสมาพันธ์อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลของจีนระบุว่า มูลค่าเพิ่มของอุตสาหกรรมเครื่องจักรในช่วงครึ่งปีแรกเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สูงกว่าอุตสาหกรรมการผลิตโดยรวมอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีแรก มีวิสาหกิจขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมเครื่องจักรจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน แห่ง เพิ่มขึ้น หกพัน แห่งจากปีก่อน คิดเป็น ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของวิสาหกิจภาคอุตสาหกรรมของประเทศทั้งหมด วิสาหกิจขนาดใหญ่หมายถึง วิสาหกิจที่มีรายได้จากการดำเนินงานหลักต่อปี ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านหยวน มูลค่าเพิ่มของ ห้า ภาคส่วนหลักของเศรษฐกิจ ซึ่งมีอุตสาหกรรมเครื่องจักรเป็นผู้นำ ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยในกลุ่มนี้ อุตสาหกรรมยานยนต์และเครื่องจักรไฟฟ้า มีอัตราเติบโตอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม และ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่อุตสาหกรรมอุปกรณ์ทั่วไป อุปกรณ์พิเศษ และเครื่องมือวัด มีอัตราการเติบโต แปดจุดสาม สามจุดแปด และ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ